สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นฟีฟายครับ คุ้ง โอ้โหจุดจาง
ใช่แล้วครับ
<laughs> โอ้โห
ไหน
โอ้โห ในหมวดไหนดีว่า
น่ารักมากชุดนำ
น่าจริงหมดแรงครับ โปรไฟล์ผม
อย่าไปเชื่อเขาเลยนะเขาคนกาก ได้บิ้วสดได้เรื่องของอยู่เลยครับ
มา
คุณอย่าไปเชื่อนะครับ
เดี๋ยวก็เล่นฝีมือการเล่น
ไปนะ
ผมจะว่าจะดันให้ขึ้นโกอะครับ
โอ้โหบุกค่ะไม่ต้อง
โอ้โคตรนานเลย แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอ้ยทำไมมันนานวะ โอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว
ทำอะไรอยู่พี่
ดูช้างกล้าครับ
อ๋อเดี๋ยวเล่นด้วย
ดูช้างกล้าดูช้างกล้า ดูช้างกล้าครับ กล้าวิ่งกล้าเลยยังเร็วเร็วสี่เลยโอ้ยนางฟ้าปล่อยนางฟ้าดีกว่าวะ เฮีย ไม่บอกรางวัลเลย เอา ไม่บอกกูเลยเหรอ ของหมด ไหนวะ นอนดีกว่า ทำไปเรื่อยๆ แล้วแต่ก็เรื่องเกินกูฮะ ทะเลทรายอีกไอ้ยา จะตาล่า จ้างลงแล้ว ช้างน้ำลงแล้ว ช้างน้ำลง
ทำอะไรกันพี่
จะกินปืนก็ไม่มี มีแต่ช้างน้ำ ถ้ามีก็ไม่เท่าไหร่หรอก โอ้โหโคตรไม่มีคนเลย ผมชอบที่ไม่มีคนอยู่เพราะว่าผมจะมีสมาธิมาก ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องระแวงตลอดเวลาว่ามันมาหรือเปล่า ก็เก็บไปดีกว่าเผื่อจะไปเจอฟาร์มัสสกา อินโฟเฮีย ไม่เจอฟาร์มัส โอเคลูกซอง เอาปืนยิว โอเค เอาไปกันนะ ยิงตะกองไม่เอานะเว้ย โอ้ ไม่ ช้าง สุ่มได้ชุดช้างอะครับ
ทำอะไรพี่
ชุดได้ชุดช้างอะไร
พี่ทำอะไร
อย่าเดี๋ยวนี่นอนอย่างนั้นนะ นอนอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก็ อันจัดทีมตอนดีเล่นโปรมันนู้ โอ้โห จริงผมมีน้องผมมีรหัสด้วยนะมี น้องของผมก็เล่นฟรีไฟด้วยนะแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังเล่นไม่ได้เพราะทีมเด็กของเขายังไม่ได้ชาร์จ เดี๋ยวผม
โอ้ย
ค่อยเอามาก่อนก็แล้วกัน ผมมาก่อนแบบว่าไม่ต้องชวนเขาเลย
พูดว่าอะไรนะ
โอ้กระทะดีกว่า โอ้ double magazine
เฮ้ยมัน
ที่ตรงนี้ คนเดือดมาก
ทำยัง
โอ้โห เหลือ29น่าเล่นแค่ M4 อยู่เลย ยิงมันละซุปเปอร์หน้าผาดีกว่า ซุปเปอร์หน้าผายิงคนบนหน้าผาแต่ว่าแฟนนี้ใครจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะแต่ว่า
ทำ คือ
ไม่ใช่สำหรับคนนู้นเท่านั้นนะโอ้โห ใครวะ เฮียเสือกยิงเหรอ เดี๋ยวกันนั้น
พี่ยิง
โอ้ เสียงดังจัง สวยแหละ โอเค สวยเลย ได้ของดีๆทั้งนั้น สวยแหละของดีๆ ไปดีกว่า โอ้ดีซูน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  เออเดี๋ยวนะ ไม่มีฟาร์มาสก็ เสียงจะดัง ดังโคตรเยอะ ดังโคตรก้องเลยเมื่อกี้โอ้โห เยี่ยมถือปืนพลาสมาเหรอ สัตว์ ไม่มีฟาร์มาสว่ะ โอ้สกูป2ไม่ ของไม่ค่อยดีเลย มีแต่ของที่ผมไม่ค่อยใช้เก่ง เฮียคนที่ใช้เก่งเนี่ยมันไปไหนหมดวะ ตายหมดได้มั้ง ใครมาใครมาใครมา ใครมาวะ ดูเราแวงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดูเราแวงแล้ว เอ้ยเล่นสักด่านก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แย่ นั่งยิงกับยืนยิงใครตายก่อนคนนั้นชนะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไก่ชิเบ้งก่อนคนนั้นชนะ <laughs> ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ไก่ใครตายก่อนคนนั้นชนะ
งั้นเขาจะเป้งก่อนนะครับ
เมื่อกี้จิบเบ้งก่อนจิบเบ้งก่อน เมื่อกี้ผมจะใช้ปืนลูกซองนะแต่ว่าขี้เกียจจะยิง
ยิงจิก
ก็เลยไม่ต้องใช้ดีกว่าขี้เกียจ เดี๋ยวก็ใช้ตอนที่ โอ้โหมีคนข้างบน มีคนที่ลงกัน เฮียจะอยู่ที่ UAV ทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ นั่งยิงกับยืนยิงใครชนะคนนั้น เหี้ยเอ้ยอยู่ใน UAV ไม่มีฟาร์มาสเสียงดังก้องเกิน
ทำอย่างพี่ เป็นด้วย
อะไรวะอะไรอะไรอะไร MP อ้าว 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 ควรหรือเปล่าวะเนี่ย ลูกศูนย์ ไม่มีกระเป๋าวะ แดก แดกสองครั้ง แดกอีกครั้งหนึ่งสาม
สอง
เหี้ยมีแต่ MP ดีว่ะ อย่างน้อยก็ได้ขึ้นบนนี้ก็ได้ โอ้โห ใกล้ airdrop พอดี แต่ขี้เกียจจะไปเอา
ทำอย่าง
โอ้ เฮ้ยคุณหรือเปล่าวะ เอา จุดลูกซองไปดีกว่า ทางนี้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  เอ้า เฮียติ้งต้องเหรอวะ เฮีย
มันต้นเกมนี้
อยู่มาฟูนี่ละ ที่อยู่ไหนวะ นั่นไง เหี้ยเคยเห็นมั้งวะ
ทำอย่างพี่
เหลือ10แล้วเหลือ10แล้ว โอ้ยนึกว่าคุณมาอ๋อนั่นอะไร นั่นไงกูเห็นแล้วกูเห็นมึงแล้ว อย่ากูไม่เห็น ออกไปละ มาไปละ มาเลยดิ ไม่อยากผมไม่ก็ไม่อยากลงไปไง ขี้เกียจจะเป็นเรื่องกับไอ้เหี้ย หุ่นดี
พี่พูดไม่ดีเลยนะ
หุ่นดีไหมวะ หุ่นดีไหมหุ่นดีหุ่นหุ่นหุ่น ขออย่าให้ผมโดนยิงได้ไหม
พูดอย่างพี่
เดี๋ยวนะ โอ้ เย้ยมันน่ายิงเลย ตายไอ้สัส โอ้โห ชื่อโคตรเหี้ยเลยว่ะ อ๋ออยู่ข้าง airdrop ดูอะไรดีวะของดิ ดูสิว่าอะไรผมขึ้นมาหรือเปล่า โอ้โหเกือบเต็ม โอ้โห ไม่น่าได้ดี7เลย
พูดอย่างสิ โอ้รำคาญ
รำการอะไร ยืนยันโอเค ผมก็ไม่ค่อยใช้ตัวละครของที่ เช่าเขาที่เช่ามา โอเค
ช่วยช่วยช่วยคุยนอกเลย
ตกลงเดี๋ยวไปดูก่อนว่า
ช่วย
โดยอัตราในการยิง
โอ้ยจะแปมปังก็แล้วกันนะนี่ ช่วยไหนเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ว่าเขา หนูยากไปหนู
บักโอเค ต่อ
โอ้มั่งจ้ะ
ตัวเกมก็ไม่ค่อยมี
มาแก้มาคุยเรื่องดีๆนะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย รอเลยก็เฮ้ย
รอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี